สวัสดีครับ ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีประเสริฐศักดิ์ กันนขัด ครูโรงเรียนด่านแม่ละเมาวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ตาก การขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบ Active Learning สำหรับรายวิชาศิลปะดนตรี หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า การฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย เรื่องหลักการบรรเลงขลุ่ยเพียงออ เนื่องด้วยดนตรีไทยเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ควรอนุรักษ์สืบสานไว้คู่แผ่นดินไทย การจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความสามารถทางด้านดนตรีไทย จึงเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนรักในความเป็นไทย และส่งเสริมทักษะการปฏิบัติจริง โดยมีการจัดการเรียนการสอนในตัวชี้วัด ส สองจุดหนึ่ง ม หนึ่งทับสาม ร้องเพลงและใช้เครื่องดนตรีไทยบรรเลงประกอบการร้องเพลงด้วยบทเพลงที่หลากหลายรูปแบบ วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดเพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และสอดคล้องกับการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะความคิดสร้างสรรค์ กล่าวคือ ด้านความรู้ มีการใช้เครื่องดนตรีไทยบรรเลงบทเพลงที่หลากหลาย เข้าใจหลักการบรรเลงขลุ่ยเพียงออ ด้านทักษะกระบวนการ มีการใช้เครื่องดนตรีไทยบรรเลงในชีวิตประจำวันที่หลากหลายรูปแบบได้ ซึ่งในด้านทักษะกระบวนการนี้รวมไปถึงการมีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์ผลงานทางดนตรี ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ตระหนักถึงการอนุรักษ์ดนตรีไทย และการสืบสานสานต่อคุณค่าบทเพลงไทยได้อย่างเหมาะสม ในด้านของกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริงของนักเรียนในรูปแบบ Active Learning กระผมได้เลือกใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า อี สืบเสาะหาความรู้มี ห้า ขั้นตอนด้วยกัน ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ครูนำขลุ่ยเพียงออให้ผู้เรียนได้ดูและสัมผัสเครื่องดนตรีจริงทุกคน และกระตุ้นการเรียนรู้ด้วยคำถาม ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักการบรรเลง วิธีการทำให้เกิดเสียงของขลุ่ยเพียงออ ขั้นตอนที่สอง ขั้นสำรวจและสืบค้น ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับรูปแบบการวางนิ้ว การปฏิบัติบันไดเสียง และให้นักเรียนทดลองเป่าขลุ่ยเพียงออ พร้อมการจดบันทึกสังเกตการเกิดเสียง จังหวะเร็วช้า และความดังเบาของบทเพลง ขั้นตอนที่สาม ขั้นอภิปรายและลงข้อมูล ให้นักเรียนนำเสนอข้อมูลที่ได้บันทึกจากการสังเกต ได้ลงมือปฏิบัติขลุ่ยเพียงออ จากนั้นครูอธิบายพร้อมสาธิตรูปแบบการวางนิ้ว การปฏิบัติบันไดเสียง หลักการเป่าขลุ่ยเพียงออ และให้นักเรียนปฏิบัติใบงานที่ ห้าจุดห้า หลักการบรรเลงขลุ่ยเพียงออ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นขยายความรู้และประยุกต์ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติขลุ่ยเพียงอ หนึ่งบทเพลงไทย เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กระผมจึงปรับการเรียนการสอนการส่งชิ้นงานด้วยการใช้สื่อเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเข้ามามีส่วนช่วยสร้างความแปลกใหม่ โดยไม่จำกัดบทเพลงทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเหมาะกับกระบวนการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการบันทึกวิดีโอส่งชิ้นงานเป็นรายบุคคล ขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผล ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปเนื้อเรื่องหลักการบรรเลงขลุ่ยเพียงออ และร่วมกันบรรเลงขลุ่ยเพียงออ หนึ่งบทเพลงไทย สื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมที่นำมาใช้ คือเครื่องดนตรีขลุ่ยเพียงออ ใบงานที่ ห้าจุดห้า หลักการบรรเลงขลุ่ยเพียงออ วิธีการวัดผลสอดคล้องกับตัวชี้วัดคือ การปฏิบัติขลุ่ยเพียงออ เพื่อวัดผลเป็นรายบุคคล และเน้นผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง มีการประเมินผลการปฏิบัติในใบงาน ห้าจุดห้า หลักการบรรเลงขลุ่ยเพียงออ แสดงถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และนำไปใช้ได้คือ โรงเรียนด่านแม่ละเมาวิทยาคม ได้รับรางวัลโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จัดโดยสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงวัฒนธรรม นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะด้านดนตรีในรูปแบบดนตรีวงต่างๆ เช่น วงเครื่องสาย วงสะเลาะซอซึง และเป็นพื้นฐานสู่การปฏิบัติดนตรีสากล เช่น วงโฟล์กซอง วงโยธวาทิต และวงดนตรีลูกทุ่งเป็นต้น ด้านผลงานตนเอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่สิบ ระดับภาคเหนือ เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านการบริหารจัดการ และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับชาติต่อไป รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน และรางวัลครูดีผู้มีอุดมการณ์โรงเรียนด่านแม่ละเมาวิทยาคม สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีประเสริฐศักดิ์กันขัด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ